สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ 24 ธันวาคม 2565 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ นางสุวภาโขวิทูลกิจ วันนี้เวลา 17:07 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปเมรุด้านใต้วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพนางสุวภาโขวิทูลกิจ ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยอาการแทรกซ้อนจากโรคไข้เลือดออกเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2562 สิริอายุ 81 ปี นางสุวภาโขวิทูลกิจเกิดเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2481 ที่จังหวัดตราด เป็นบุตรของนายพิษและนางบุญเกิดชพานนท์สำเร็จการศึกษาจากคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ ปัจจุบันคือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังสำเร็จการศึกษาได้ทำงานที่บริษัทเลอเปอร์ตีจำกัด ก่อนจะลาออกมาดูแลครอบครัว นางสุวภาเป็นแบบอย่างที่ดีในการอบรมเลี้ยงดูบุตรธิดา ให้เป็นผู้มีความประพฤติดีมีคุณธรรม บุตรธิดาจึงเป็นคนดีเจริญรอยตามบุพการี ในด้านของความขยันหมั่นเพียรทุกคนมีอาชีพและหน้าที่การงานที่มั่นคง นอกจากนี้ยังวางตนเหมาะสม เป็นที่เชื่อถือไว้วางใจ และเป็นที่เคารพนับถือของญาติมิตร รวมทั้งยังมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อญาติพี่น้องและบุคคลทั่วไป ด้านครอบครัวสมรสกับนายแพทย์ประภาพโขวิทูลกิจ มีบุตรธิดา 4 คน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย 2022 วันนี้เวลา 19:50 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังสวนไม้งามริมน้ำกก ศูนย์ราชการฝั่งหมิ่น อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ทรงเปิดงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย 2022 เชียงรายอาเซียน Flowers Festival 2022 ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายได้รับการสนับสนุนจากจังหวัดเชียงราย ส่วนราชการ สถาบันการศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน จัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 ธันวาคม 2565 ถึง 8 มกราคม 2566 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจ และสร้างภาพลักษณ์ให้กับจังหวัดเชียงราย ทั้งยังก่อให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพอย่างยั่งยืน โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงของ To Be Number One Idol จังหวัดเชียงราย โดย To Be Number One Idol ระดับประเทศรุ่น 12 เยาวชน To Be Number One Idol รุ่นที่ 9 และแกนนำเยาวชน To Be Number One จากโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แม่จัน งานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย 2022 เป็นการเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ โดยมีกิจกรรมทั้งกลางวันและกลางคืน ภายใต้แนวคิด เรื่องเล่าของผีเสื้อ นำศาสตร์แห่งศิลปะร่วมสมัยเนรมิตให้เป็นสวนไม้ดอกที่มีชีวิตในยามค่ำคืน ประกอบด้วยการแสดงแสงสีเสียง ประติมากรรมศิลปะร่วมสมัย อุทยานกล้วยไม้และสวนไม้ดอกไม้ประดับเมืองหนาวนานาพันธุ์ การแสดงไฟประดับสวยงาม ข่วงวัฒนธรรม แสดงวัฒนธรรมชนชาติพันธุ์ 17 ชาติพันธุ์ รวมทั้งมีการจัดงานผ่านสวนดอกไม้ที่มีความโดดเด่นเฉพาะท้องถิ่นใน 4 อำเภอ ได้แก่อำเภอเชียงแสน อำเภอเวียงแก่น อำเภอขุนตาล และอำเภอเชียงรุ้ง ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 วันนี้เวลา 9:44 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 ในการนี้ได้มอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิได้แก่ปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาภาษาไทยแก่นายพิเชษฐ์เอี่ยมชาวนาหรือโย่งเชิญยิ้มศิลปินพื้นบ้านชาวจังหวัดพิษณุโลก ปริญญารัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชารัฐศาสตร์แก่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย และปริญญาบริหารธุรกิจศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการตลาดแก่นักธุรกิจชาวจังหวัดพิษณุโลก พร้อมกับมอบปริญญาบัตรแก่ดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษารวม 2,300 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในการเป็นสถาบันการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติและเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่สามารถสร้างสรรค์เทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่สังคมมุ่งพัฒนางานวิจัยและผลิตองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อความเป็นเลิศด้านอาหารด้านเกษตรชีวภาพและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในพื้นที่ให้เป็นฐานความรู้ที่สำคัญรวมทั้งเพิ่มจำนวนผู้ประกอบการใหม่ที่สามารถสร้างมาตรฐานผลผลิตพร้อมแข่งขันในตลาดโลก องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส วันนี้ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ 44 อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีไปร่วมประชุมสรุปสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดและส่วนราชการอาทิ นำเครื่องสูบน้ำช่วยระบายน้ำท่วมขังส่งเรือท้องแบนช่วยอพยพรวมทั้งซ่อมแซมสะพานถนนที่ชำรุดจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภครวม 3,000 ชุดมอบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอตากใบนายอำเภอระแงะนายอำเภอจะแนะและนายอำเภอรือเสาะเพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนที่เดือดร้อนต่อไป พร้อมเชิญพระราชกระแสที่ทรงห่วงใยผู้ประสบอุทกภัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ทราบ พร้อมลงพื้นที่มอบถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับครอบครัวของนายชูทองบุญกับนายนำสุขเพชรซึ่งยังมีน้ำท่วมขังบริเวณใต้ถุนบ้าน สำหรับพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเกิดอุทกภัยตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคม 2565 มีน้ำท่วมขัง 13 อำเภอ 586 หมู่บ้าน ราษฎรเดือดร้อนกว่า 273,000 คน มีผู้เสียชีวิต 4 ราย โอกาสนี้องคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านมูโนะอำเภอสุไหงโกลกที่ถูกผลกระทบจากน้ำท่วมขังซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถขนย้ายอุปกรณ์การเรียนการสอนรวมทั้งเครื่องใช้ในเรือนนอนของนักเรียนได้ทัน โดยองคมนตรีได้กล่าวให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ช่วยกันแก้ไขปัญหา พร้อมทั้งได้ติดตามบริเวณพนังคันกั้นน้ำชุมชนบ้านมูโนะที่อยู่ระหว่างซ่อมแซมจุดที่เสียหาย ทั้งนี้มีแผนที่จะสร้างพนังคันกั้นน้ำแม่น้ำโกลกให้สูงขึ้นอีก 50 เซนติเมตร ที่ศาลาประชาคมอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยนายฉัตรชัยอุตสาหะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เชิญถุงยังชีพพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จำนวน 300 ชุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและลงพื้นที่มอบถุงยังชีพพระราชทานให้กับผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ตำบลปรางหมู่และพื้นที่ตำบลลำปำด้วย องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดลำพูน วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 22 อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 496 คน มุ่งเน้นการสอนให้นักเรียนสามารถประกอบอาชีพการเกษตรและเลี้ยงสัตว์เพื่อเลี้ยงตัวเองได้เมื่อจบการศึกษาโดยทำกิจกรรมสร้างแหล่งเรียนรู้โรงเรือนปลูกผักออร์แกนิกปลอดสารพิษที่ปลูกผักตามฤดูกาลให้นักเรียนรับประทานผักที่ปลอดสารพิษและจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้แก่นักเรียน ทั้งนี้ผลงานรางวัลและความสำเร็จที่ได้รับในปี 2564 ถึง 2565 อาทิ รางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปีการศึกษา 2565 เหรียญทองแดงระดับภูมิภาค ในช่วงบ่ายองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 26 อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ซึ่งเปิดรับนักเรียนด้อยโอกาสทางการศึกษาในพื้นที่จังหวัดลำพูนและใกล้เคียง ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 791 คน โดยได้รับรางวัลความสำเร็จด้านการจัดการศึกษาของผู้เรียนระดับชาติ ในรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยมประเภทการศึกษาสงเคราะห์ด้านวิชาการเมื่อกรกฎาคมที่ผ่านมา โอกาสนี้ได้เยี่ยมชมนิทรรศการตลาดนัดโรงงานสานฝันอาชีพสู่ความพอเพียง จากความร่วมมือทางวิชาการของวิทยาลัยการอาชีพป่าซาง และวิทยาลัยการอาชีพบ้านโฮ่งโดยนักเรียนสามารถเรียนหลักสูตรสามัญและหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพได้พร้อมกัน เพื่อเป็นทางเลือกประกอบอาชีพในอนาคต รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์เปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการเพื่อเผยแพร่ความรู้และการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนที่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ที่โรงแรม SR Resident อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้นายเฉลิมพลทันจิต รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการ เพื่อเผยแพร่ความรู้และการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชน ภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ 8 ของโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ซึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นพื้นที่เป้าหมายของการดำเนินโครงการ โดยคณะสัตวแพทยศาสตร์และคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้จัดกิจกรรมการฝึกอบรมเผยแพร่ความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีแก่ครู อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจากองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น และตัวแทนชุมชน มีผู้เข้าร่วมการอบรมประมาณ 100 คน และที่สำนักงานเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์ ให้บริการออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแก่สัตว์เลี้ยง 26 ตัว และทำหมันควบคุมจำนวนประชากรสัตว์เลี้ยง 114 ตัว มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เชิญถุงยังชีพพระราชทานไปช่วยเหลือประชาชนที่ถูกผลกระทบจากอุทกภัยที่จังหวัดสงขลา วันนี้ที่หอประชุมเทศบาลเมืองเขารูปช้าง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ นายกกิติมศักดิ์ตลอดชีพ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โปรดให้ผู้แทนมูลนิธิเชิญถุงยังชีพพระราชทานไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่เทศบาลเมืองเขารูปช้างอำเภอเมือง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลารับมอบถุงยังชีพพระราชทานถวายแด่พระภิกษุสงฆ์50 รูป และมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 1,000 ถุง พร้อมกันนี้ได้ไปเยี่ยมประชาชนเพื่อมอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุในพื้นที่ซึ่งจังหวัดสงขลาเกิดฝนตกหนัก เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ มีพื้นที่ถูกผลกระทบสะสม 16 อำเภอ รวม 69,481 ครัวเรือน ประชาชนและคณะบุคคลไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาอย่างต่อเนื่อง วันนี้ที่ชั้น 1 อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มีประชาชนจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาตลอดทั้งวัน เพื่อให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วรวมถึงคณะบุคคลต่างนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปถวายหน้าพระรูปอาทิ สมาคมสโมสรลูกเสือวิสามัญแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศนิมิตใหม่สมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยครอบครัวอุดมเจริญสินชัยเขตลาดกระบัง ครอบครัวรอดสิริเขตลาดกระบัง ครอบครัวสุวัฒนะเขตดุสิต โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดสุนทรสถิตในพระราชูปถัมภ์ครอบครัวสุขปัญญาจังหวัดสุรินทร์ครอบครัวศรีวานิชภูมิจังหวัดสมุทรปราการเทศบาลตำบลท่ายางจังหวัดชุมพร สมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทยโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์สมาคมกำนันและผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทย บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดพร้อมครอบครัวจิราธิวัฒน์ ชมรมสันติสุขไทยอินเดียสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดลำปางผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 3 และผู้อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดภูเก็ต ครอบครัวเอี่ยมสะอาดจังหวัดนนทบุรีคณะศิษย์เก่าหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูง SML รุ่นที่ 3 สมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร ตลอดจนคณะพสกนิกรถวายพระรูปรวมใจพสกนิกรถวายแด่พระองค์ภาเพราะเราเชื่อในปาฏิหาริย์ด้านหนึ่งใช้เหรียญสลึงเหรียญบาทและเหรียญ2 บาทประดิษฐ์เป็นเลข9ไทยและพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเพื่อขอให้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงคุ้มครอง รวมถึงครอบครัวนิพนธ์ชัยและครอบครัวแนวกำพลจังหวัดนครราชสีมา ทั้งนี้เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังและจิตอาสาพระราชทานคอยอำนวยความสะดวกในการลงนามถวายพระพรให้เรียบร้อยไม่กีดขวางบุคลากรและผู้ป่วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ